อาทิรักวันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางกันเนาะวันนั้นเราไปเดินตลาดเมืองจำลองมา
ใช่ ได้ต้นไม้ใหม่มาสองต้น
ใช่ได้มาสองต้นเนาะเราพักพักฟื้นแล้วสามวัน
อ่าสามวันใช่
ใช่
ดูแล้วว่าเขาแข็งแรงพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วครับ
อืม
วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาจะเปลี่ยนกระถางใหม่กัน ถ้าใครขยันก็ล้างสักสามน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างของเราเนี่ยเราล้างแค่น้ำเดียว เราขี้เกียจครับ
ขี้เกียจ
หลายรอบมันเมื่อยและเปลืองน้ำด้วย
อ้าวแล้วล้างน้ำเดียวแล้วสารแทนนินมันจะหมดเหรอ
ก็ ก็ดีกับไม่ล้างแหละอ่าแล้วก็ แนะนำเพื่อนๆถ้าเกิดใครมีเอ่อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติล้างรอบเดียวเนี่ย ก็ผสมน้ำลดตอนลดน้ำกุหลาบธรรมดาทั่วๆไปครับ ลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะกลายเป็น ขุยมะพร้าวที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีจุลินทรีย์ช่วยในการย่อยสลาย แล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโต แล้วทำให้ ขุยมะพร้าวอ่ะมันแก่เร็ว แก่ได้เร็วขึ้นด้วยครับ
ล้างสักสามน้ำแม่ที่รักอย่าขี้เกียจ
ก็ได้เพื่อความเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของกุหลาบจะเราทำสามน้ำนะครับ
<laughs>
เชื่อคุณภรรยา ตอนนี้เราก็จะมาผสมดินเพื่อปลูกกุหลาบต้นนี้กัน
ใช่ อันนี้ต้นคินเดอร์บูนะคะ สวยมากเลย
เราได้มาจากไหนนะ
ตลาดเมืองจำลอง ตลาดเมืองจำลองพัทยาเนาะ ตลาดต้นไม้
คลิปที่แล้วที่เราไปเดินกันนะครับ ได้มาสองต้น
ใช่ ได้มาสองต้น
หลังจากที่เราพักฟื้นน้องเรียบร้อยนะครับ ประมาณสามวัน พอดูน้องเขาแข็งแรง แล้วก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตเราก็จัดการเปลี่ยนดินลงกระถางได้เลยนะครับ
ชอบมากเลยเปลี่ยนกระถางเนี่ย
สนุก แต่ก่อนไม่ชอบ เดี๋ยวนี้ชอบแล้ว สนุกสนาน
<laughs>
แต่ก่อน
คินเดอร์บูสวยเนาะ
สวยดอกใหญ่แล้วหอมด้วยนะ เมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้แอบลอง ดมๆดูหอมมากเลย ดินที่มากับ ส่วนกุหลาบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกลบถ้าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ก็เอาให้เยอะที่สุด โอ้ย ต้นนี้แข็งแรงมากบอกเลย
ต้นนี้แข็งแรงเนาะ รากเยอะมากเลย
บอกเลยใช่ รากสวยแล้วราก รากเดินดีมากอ่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว
สวยเนาะ ดอกสวยมาก
สวย
คินเดอร์บูเนี่ยชอบมากเลย แล้วก็ดอกออกเป็นช่อด้วยเนาะ
อืม
ดูดิ ดอกออกเป็นช่อเลย สวยมาก
ดอกกระนานี่อะไรใหญ่เขาอะ
<laughs>
ดอกกระนาเขาเนี่ยอะไรใหญ่ใหญ่กว่ากัน
ตอนนี้หน้ามุมนี้ดอก ดอกคือแบบว่า
สวยเนาะ
เท่าหน้าพี่เลยนะ
เท่าเลยเนาะ หน้าเขาบานเป็นกระด้งขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
กุหลาบหนูตอนนี้สวยเนาะ
สวยสีแดงสดเลย
อ่าน้องก็ได้บ้านใหม่แล้ว
กุหลาบหนูนี่เลี้ยงง่ายเนอะแล้วก็ดอกออกไวมาก
ที่สำคัญที่เห็นเห็นนะไม่มีโรคเลย
เออเพลี้ยเพลี้ยกับไรแดงไม่เห็นไปยุ่งกับเขาเลยเนาะ
จริง ไม่มีเพลี้ย ไม่มีเลยใช่เลี้ยงง่ายจริงแล้วรอบดอกไวมากคืออาทิตย์ต่ออาทิตย์อะ พอดอกรอบที่แล้วหมด อีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาออกแล้ว ออกถี่แล้วก็ออกดกมาก สวยไหม
สวยสวยเออสวยมาก
สวยเนาะ จริงสิ เด่นเลยกระถางสีขาวดอกสีแดงสุดยอดอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยว่าดินดีไหมน้ำไหลโจ๊กเลยลดไป ไม่เกิดการขังของน้ำแน่นอน ฉะนั้นสูตรดินที่ดีก็จะช่วยลดเรื่องเชื้อราไปเกินกว่าครึ่งแล้วนะครับ
คินนาบูนี่ดอกใหญ่ดีมากเลยเนาะ
เออดอกใหญ่มากอ่ะ สมแล้วที่เราตามหาเป็นต้นที่ตามหาต้นหนึ่ง ที่อยู่ในลิสต์ที่ว่าต้องปลูกแน่ๆ ดูการล้างใบเขาเลยเพื่อสดชื่น แบบมีมาลงแมลงจะได้ล้างออกเป็น ทีเดียวเลยครับล้างบ่อยๆก็ยิ่งดี นี่ไงน้ำไหลโจ๊กเลย
อ่ะเดี๋ยวอเมหามุมขึ้นชั้นก่อน
อัปเกรดอัปเกรดนี่การอัปเกรดอ่า เนี่ย อ่ะดูสวยบ้าง
สวย
อัปเกรด
ได้ขึ้นแท่นแล้วได้ขึ้นแท่น
<laughs> ได้ขึ้นแท่นแล้วจริงๆเนี่ยแท่นจริงๆเลย
<laughs>